ไปดูเรื่องของการรับส่งทหารใหม่กันบ้างนะคะ โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ดำเนินกรรมวิธีรับส่งทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานผู้กล้าค่ายเมงรายมหาราชค่ะ พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทิน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด มอบหมายให้พันเอกไพโรจน์ยะวิญชาญ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด เป็นผู้แทนในการดำเนินกรรมวิธีรับส่งทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพบปะครอบครัวของทหารใหม่ ณ ลานผู้กล้าอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ ค่ายเมงรายมหาราช รวมมีทหารกองเกินมารายงานตัวทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นาย
สำหรับเงินเดือนสิทธิประโยชน์ทหารเกณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงประจำและเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว ได้รับเครื่องแต่งกายและของใช้ส่วนตัว ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในระหว่างที่เป็นทหารกองประจำการ ได้รับการส่งเสริมให้มีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนสำเร็จการศึกษาให้สูงขึ้นกว่าเดิมหนึ่งระดับนะครับ ได้รับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนที่จะปลดออกจากกองประจำการ
ทางนี้สามารถสมัครเข้ารับราชการต่อได้คราวละ หนึ่ง ปี จนมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ และเมื่อจะสมัครสอบเข้ารับราชการในกองทัพบกก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมพิเศษ รวมถึงได้รับเงินเพิ่มพิเศษ หรือค่าตอบแทนรายเดือนเพิ่มเติมตามที่กองทัพบกกำหนด ได้รับการประกันชีวิตในระหว่างรับราชการทหารกองประจำการ และได้รับการให้ลาพักในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ตามที่กองทัพบกกำหนดค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสวัสดิการดีมากๆเลยนะครับสำหรับน้องทหารใหม่ที่จะเข้ามาประจำการในปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ